ทีเดียวนะครับผมครับผมมาดูกันครับว่าสามารถตัดกิ่งไผ่ได้ไหมนะครับผมกิ่งไม้นะฮะนี่นะฮะคือไผ่แก่แล้วนะครับผม นะฮะทีเดียวนะผม นี่นะครับผม นี่แบบนี้นะฮะตัดได้นะผม นี่ครับดูครับ นะฮะ นะครับผมเนี่ย ง่ายๆนะผม นะ ผมไม่มีบินนะฮะ นะครับไม้ขนาดเล็กแบบนี้นะผมตัดได้นะฮะ ต้นสาบเสือนะผม นี่ครับ นี่ครับผม ต้นไม้ใหญ่ๆขนาดนี้ตัดได้ไหมนะฮะ นี่นะฮะโอ้มีหญ้าด้วยนะผมนี่หญ้าแบบนี้ถางได้สบายเลยนะผมกิ่งไม้นะฮะ นี่ครับผมนี่ฮะจะเป็นกอเล็กกอน้อยนะผมนะฮะแบบนี้ได้เลยนะครับผม นี่มาชมกันใกล้ๆเลยนะครับผม นะฮะ นี่นะครับ นะกิ่งใหญ่ขนาดนี้นะผมดูครับว่ามันจะขาดไหมนะฮะ สองสามที่นะผมนะฮะกิ่งใหญ่ๆแบบนี้นะผมดูครับไม่มีบินเลยนะฮะนี่นะฮะผมดูครับอีกทีนะฮะ ทีเดียวนะครับผม มา คมเหมือนเดิมไม่มีบินนะฮะเจ้าเคียวเหล็กแมงกานีส50 เซนนะผมถางหญ้าได้นะผมหญ้าที่สูงแบบนี้นะฮะนี่นะครับผม เห็นไหมครับผม ถางได้ง่ายๆเลยนะครับผมหรือเราจะเกี่ยวหญ้าก็ได้นะผม นี่นะครับ เกาะแบบนี้นะครับผมขาดง่ายมากเลยนะฮะ ถางหญ้านะผม มาดูเซตนี้นะผม290 บาทนะผมดูจอบมินิก่อนนะผมตัวนี้ความยาวนะผม30 เซนหน้ากว้าง16 เซนนะผมถางหญ้านะผมดายหญ้านะผมใช้มือนะฮะแบบนี้นะผมนี่นะครับ นะฮะต้นไม้เป็นตอแบบนี้ก็ถางได้นะผม นี่นะครับผม คมนะตัวนี้ เป็นเหล็กแมงกานีสสตีลนะครับผม นี่ฮะเห็นไหมครับ ง่ายๆเลยนะผม ใครที่มีสวนนะผมนี่ ใช้มือนะผมหรือเราจะสามารถต่อด้ามตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่นะครับ คมมากนะผมเป็นเหล็กแมงกานีสสตีลนะครับผม เห็นไหมครับผม ถางง่ายๆเลยนะผมลื่นปลื้ดเลยนะฮะ แป๊บเดียวนะครับผมดูครับ นี่นะฮะ ถางแบบออกง่ายๆนะผมช่วงนี้หน้าฝนนะผมหญ้าขึ้นไวมากนะผม นี่นะครับผมนี่ครับผมคู่นี้นะผม2เล่มนี้นะผมราคา290 บาทนะผมจัดส่งฟรีนะครับผมสวัสดีครับ